ทุกวันนี้เราพูดถึงสังคมผู้สูงวัยกันเยอะมากนะคะ และหนึ่งในโรคที่มาพร้อมกับอายุที่มากขึ้น และเป็นเหมือนฝันร้ายของหลาย ๆ ครอบครัว ก็คือโรคอัลไซเมอร์ค่ะ สถานการณ์ในปัจจุบันน่ากังวล เพราะไม่ใช่แค่เรื่องของความทรงจำที่หายไป แต่ยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตทั้งของผู้ป่วยและคนดูแลอย่างมหาศาล วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยในหัวข้อที่มีโอกาสเป็นหนึ่งในการรักษาทางเลือก นั่นคือ ดนตรีบำบัด โดยดนตรีจะช่วยผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจภาพรวมของโรคอัลไซเมอร์กันเสียก่อน ว่ามันรุนแรงและน่ากังวลแค่ไหนในปัจจุบันค่ะ
โรคอัลไซเมอร์ หรือ เอ ดี เป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทที่น่ากลัว เพราะมันจะลุกลามไปเรื่อยๆ และยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดได้ เป็นสาเหตุหลักของภาวะสมองเสื่อมเลยทีเดียว ความชุกของโรคนี้จะเพิ่มขึ้นตามอายุอย่างชัดเจนครับ จากข้อมูลจะพบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มคนอายุ หกสิบถึงหกสิบสี่ ปี แต่จะพุ่งสูงไปถึง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์หรือเกือบ หนึ่ง ใน สาม ในกลุ่มผู้สูงอายุ แปดสิบห้า ปีขึ้นไปเลยนะครับ อาการหลักๆ ที่เราเห็นกันบ่อย คือการสูญเสียความทรงจำ แต่จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นครับ ยังมีปัญหาด้านการรับรู้เชิงพื้นที่ หลงทิศทาง และที่สำคัญคือมีอาการทางจิตเวชร่วมด้วย เช่น ซึมเศร้า หงุดหงิดง่าย กระสับกระส่าย หรือเฉื่อยชาไปเลย ซึ่งอาการเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคนรอบข้าง และผู้ดูแลครับ
ฟังดูแล้วหนักใจแทนครอบครัวผู้ป่วยเลยนะคะ แล้วการรักษาในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคะ
ปัจจุบันการรักษาส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ยาเพื่อชะลออาการ หรือบรรเทาอาการบางอย่าง แต่ผลในระยะยาวยังไม่มีการรักษาที่ชัดเจนเท่าที่ควรครับ ด้วยเหตุนี้การบำบัดที่ไม่ใช้ยาจึงได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ และดนตรีบำบัดก็คือหนึ่งในแนวทางที่โดดเด่นมากครับ
ดนตรีบำบัด พอพูดถึงคำนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงแค่การเปิดเพลงให้ฟังเฉยๆ จริงๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือไม่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ สมาคมดนตรีบำบัดแห่งอเมริกา ให้คำนิยามไว้ว่า เป็นการใช้ดนตรีในเชิงคลินิก และอิงหลักฐานเชิงประจักษ์ เพื่อเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่การเปิดเพลงทั่วไป แต่ต้องทำโดยนักบำบัดที่ผ่านการฝึกฝนมาโดยเฉพาะ หลักการที่น่าสนใจคือ สมองส่วนที่ประมวลผลดนตรีนั้น กระจายตัวอยู่หลายส่วนครับ และบางส่วนก็เป็นส่วนที่ได้รับผลกระทบจากโรคอัลไซเมอร์ช้ากว่าส่วนอื่น ๆ โดยเฉพาะความจำที่ผูกกับอารมณ์ ซึ่งดนตรีเข้าไปกระตุ้นตรงนี้ได้ดีมาก มันจึงสามารถบายพาสหรือหาทางเข้าถึงความทรงจำเก่าๆ ที่ยังหลงเหลืออยู่ได้ แม้ว่าสมองส่วนความจำหลักจะเริ่มเสียหายไปแล้วก็ตามครับ
อธิบายได้เห็นภาพเลยค่ะ แล้วกิจกรรมที่ทำกันจริง ๆ ใน session ดนตรีบำบัดนี่เป็นแบบไหนคะ
กิจกรรมก็มีหลากหลายครับ ตั้งแต่การร้องเพลง เล่นเครื่องดนตรีง่ายๆ ที่ไม่ต้องมีทักษะมาก่อน เช่น กลองเล็กๆ หรือลูกแซกซ์ การด้นเพลงสด ไปจนถึงการฟังเพลงที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคล ซึ่งเพลงเหล่านี้มักจะเป็นเพลงที่มีความหมาย หรือเชื่อมโยงกับความทรงจำในอดีตของผู้ป่วย เช่น เพลงที่เคยเต้นรำในงานแต่งงาน เพลงที่เคยร้องให้ลูกฟัง หรือเพลงที่ฮิตในสมัยที่พวกเขายังเป็นวัยรุ่นครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่ามันต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับใช่ไหมคะ ว่ามันได้ผลจริง ไม่ใช่แค่ความรู้สึก
ถูกต้องครับ และนั่นคือประเด็นสำคัญ มีงานวิจัยชิ้นสำคัญที่เป็นการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบ ซึ่งถือเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือมากในวงการแพทย์ โดยมีงานวิจัยคือ The Effect of Music Therapy on Cognitive Functions in Patients with Alzheimer's Disease: A Systematic Review of Randomized Controlled Trials ครับ
ชื่อยาวจังเลยนะคะ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่างานวิจัยนี้เกี่ยวกับอะไร
ได้ครับ งานวิจัยนี้คือ ผลของดนตรีบำบัดต่อการทำงานของสติปัญญาในผู้ป่วยอัลไซเมอร์ พูดง่ายๆ คือ เขารวบรวมงานวิจัยคุณภาพสูงหลายๆ ชิ้น ที่เคยทำมาทั่วโลก แล้วนำผลมาวิเคราะห์ภาพรวม เพื่อตอบคำถามว่า ดนตรีบำบัดช่วยผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้จริงหรือไม่
แล้ววิธีการศึกษาของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ
เขาใช้กรอบการศึกษาที่เรียกว่า PICO ครับ P Patient คือผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ I Intervention คือการให้ดนตรีบำบัด C Comparison คือเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้รับดนตรีบำบัด O Outcome คือผลลัพธ์ที่วัด ซึ่งก็คือการทำงานของสติปัญญาด้านต่างๆ เช่น ความจำ ภาษา สมาธิ เขาคัดเลือกงานวิจัยที่เข้าเกณฑ์มาทั้งหมด แปด ชิ้น จากทั่วโลก โดยมีผู้เข้าร่วมรวมเกือบ เจ็ดร้อย คนครับ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรเลยครับ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไรบ้างคะ ตรงนี้คือไฮไลท์ที่ทุกคนอยากรู้เลย
ผลลัพธ์น่าทึ่งมากครับ ข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดคือ ผู้ป่วยในกลุ่มที่ได้รับดนตรีบำบัด มีสมรรถภาพทางปัญญาโดยรวมดีขึ้น อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับครับ
ดีขึ้นในแง่ไหนบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างที่ชัดเจนได้ไหมคะ
ได้เลยครับ มีประเด็นที่น่าสนใจหลายอย่างมาก หนึ่ง คือ เขาพบว่าการบำบัดแบบ Active Music Intervention เอ เอ็ม ไอ หรือแบบที่ให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมโดยตรง เช่น ร้องเพลง เล่นดนตรี ให้ผลดีกว่า การบำบัดแบบ Receptive Music Intervention อาร์ เอ็ม ไอ ที่เน้นให้ผู้ป่วยฟังเฉยๆ ครับ ซึ่งอาจเป็นเพราะการลงมือทำช่วยกระตุ้นสมองได้หลายส่วนกว่า ทั้งการเคลื่อนไหว การสั่งการ และการรับรู้ไปพร้อมๆกัน สอง คือ มีรายงานที่เด่นๆ หลายชิ้น เช่น งานวิจัยของโกเมสกาเลโก and โกเมสกาเซีย พบว่าคะแนนการประเมินสมรรถภาพสมอง เอ็ม เอ็ม เอส อี ของผู้ป่วยดีขึ้น โดยเฉพาะด้านภาษาและความจำ
การที่ดีขึ้นด้านภาษาและความจำนี่ในชีวิตจริงของผู้ป่วยจะแสดงออกมาเป็นแบบไหนคะ
ก็อย่างเช่น พวกเขาอาจจะนึกคำพูดออกได้ดีขึ้น สามารถสนทนาต่อได้ยาวขึ้น หรือจำชื่อคนในครอบครัวได้แม่นยำขึ้นชั่วคราว ซึ่งแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันมีความหมายต่อทั้งตัวผู้ป่วยและครอบครัวอย่างมหาศาลเลยครับ ประเด็นที่ สาม คือ งานวิจัยของลิวที่พบข้อมูลที่ลึกลงไปอีกครับว่า ดนตรีบำบัดช่วยเพิ่มความจำและความสามารถทางภาษาในผู้ป่วยระยะเริ่มต้นได้ดี และยังช่วยลดอาการทางจิตเวชในผู้ป่วยระยะรุนแรงด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่มันช่วยได้ทั้งสองระยะแต่ในรูปแบบที่ต่างกัน
ใช่ครับ สำหรับผู้ป่วยระยะเริ่มต้น เป้าหมายคือการพยายามรักษาหรือชะลอการเสื่อมของความจำให้ได้มากที่สุด แต่สำหรับผู้ป่วยระยะรุนแรงที่ความจำเสียหายไปมากแล้ว เป้าหมายจะเปลี่ยนเป็นการจัดการพฤติกรรมและอารมณ์ ดนตรีจะช่วยให้พวกเขาสงบลง ลดความกระสับกระส่าย ซึ่งทำให้การดูแลง่ายขึ้นมาก และสุดท้ายไม่ใช่แค่ผู้ป่วยที่ดีขึ้นนะครับ แต่ยังพบว่าผู้ป่วยมีอารมณ์ดีขึ้น ลดภาวะซึมเศร้า และที่สำคัญคือช่วยลดความเครียดของผู้ดูแลด้วยครับ
ประเด็นเรื่องลดความเครียดของผู้ดูแลนี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่คนมักจะมองข้ามไป
สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะเมื่อผู้ป่วยอารมณ์ดีขึ้น สงบขึ้น ภาระทางอารมณ์ของผู้ดูแลก็ลดลงตามไปด้วย บรรยากาศในบ้านก็ดีขึ้น มันช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างผู้ป่วยกับคนดูแล ให้กลับมามีความสุขได้อีกครั้ง
โอ้โห นี่เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องความจำ แต่ยังช่วยเรื่องอารมณ์และช่วยคนดูแลได้ด้วย มันเหมือนการรักษาที่เข้าไปดูแลแบบองค์รวมเลย
ใช่เลยครับ นั่นคือข้อดีที่สุดของดนตรีบำบัด คือมันเป็นวิธีที่ไม่รุกราน
ปลอดภัย
ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนการใช้ยา
และยังช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตในภาพรวมได้
ทั้งในด้านอารมณ์ พฤติกรรม และการเข้าสังคม
ฟังดูแล้วมีแต่ข้อดี แบบนี้มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ ทุกการรักษาย่อมมีข้อจำกัด ข้อจำกัดหลักๆ ของดนตรีบำบัดคือ หนึ่ง อาจจะไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมรุนแรงมากๆ จนไม่สามารถมีส่วนร่วมกับกิจกรรมได้แล้ว สอง ต้องอาศัยนักบำบัดที่ผ่านการฝึกอบรมมาโดยเฉพาะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะทำ สาม คือ รูปแบบของดนตรีที่ใช้ และวิธีการบำบัดในแต่ละงานวิจัยยังมีความแตกต่างกันอยู่บ้างทำให้ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อหาสูตรสำเร็จที่ดีที่สุดครับ
เมื่อมีข้อจำกัดแบบนี้แล้ว ก้าวต่อไปของการรักษาในรูปแบบนี้คืออะไรคะ
ตอนนี้นักวิจัยกำลังพยายามสร้างมาตรฐานของโปรแกรมดนตรีบำบัดให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ เช่น ควรใช้ดนตรีประเภทไหน ความถี่ในการบำบัดควรเป็นเท่าไหร่ หรือระยะเวลาที่เหมาะสมคือแค่ไหน รวมถึงการศึกษาผลกระทบระยะยาวต่อสมอง โดยใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพสมองเข้ามาช่วย เพื่อให้เราเข้าใจกลไกของมันได้ลึกซึ้งกว่าเดิมครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าเราคงยังสรุปไม่ได้ว่าต้องใช้เพลงไหน หรือบำบัดแบบไหนถึงจะดีที่สุด แต่แนวโน้มโดยรวมคือมันได้ผลดี เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาที่น่าสนใจ
ถูกต้องครับ บทสรุปจากงานวิจัยนี้ก็คือ ดนตรีบำบัดเป็นแนวทางเสริมที่มีศักยภาพสูงมาก ในการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ มันไม่ใช่ยารักษาให้หายขาดนะครับ แต่เป็นเครื่องมือที่ส่งพลังในการช่วยปรับปรุงความจำ การรับรู้ อารมณ์ และคุณภาพชีวิตโดยรวมของผู้ป่วยและครอบครัวครับ
ค่ะ เป็นเรื่องราวของเสียงดนตรีที่มากกว่าแค่ความบันเทิง แต่ยังเป็นเครื่องมือในการเยียวยา และฟื้นฟูสมองของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้อีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งความหวังที่น่าสนใจค่ะ